สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะครับผมวันนี้อยู่เกม NIKKE Goddess of Victory นะครับในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดกาชาน้องเรมนะฮะก็เป็นตัวละคร Limited นะครับ collab ของ Rezero นะครับตัวนี้เก่งมากเลยนะครับมีทั้งการโจมตีที่แรงแล้วก็สามารถเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าพวก Limited Edition ตัวละครพวกนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ เอาล่ะเราก็ลุยกันเลยวันนี้ นี่นะครับน้องเรมครับนี่โอ้โหอย่างเท่เลยนะครับผม สุดๆไปเลยเอาล่ะ ตามธรรมเนียมครับใช้ตั๋วโซเชียลก่อนละกันครับ มา ล้างเกลือไปก่อนหนึ่งที ฮึชนั่นแหละครับม่วงตามธรรมเนียม โอเค เอาละ ต่อไปครับตู้ของจริงแล้วน้องเรม น้องเรมคะ น้องเอมิเลียมาแล้วนะคะ น้องเรมมาไวๆหน่อยนะคะ โอเคมาหาชิกิกา nuetaechannel ด้วยนะครับผมลุยครับ สิบโลแรกทุกคน มา น้องเรม เอาละครับ ฮึชอื้อหือม่วง โอ้โห สิบโลแรกก็ม่วงอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เอาละครับโลที่ยี่สิบครับน้องเรม น้องเรมคะ มาหา nuetaechannel หน่อยนะคะ ผู้บัญชาการรอหนูอยู่นะลูก ฮึบสวัสดีค่ะได้เลยค่ะฮึบนี่แน่มาเลย น้องเรมต้องมาแล้วจุดนี้ ฮึบโลที่ยี่สิบนะครับทุกคน ทองโอ้โหยังอีกเหรอ โอ้โหม่วงอีกแล้วนะครับยี่สิบโลแรก ยังไม่ทองฮะ น้องเรม อย่าแกล้งพี่สิลูกโลที่สามสิบละออกมาแล้วเป็นหนูเลยนะคะ มาแล้วครับน้องเรม ชึบห้า ฮึบมา โลที่สามสิบครับ ต้องต้องมาแล้วแหละทองแรกแล้วเป็นเราเลย ฮึชโอ้โหยังไม่ทองอีกเหรอ โอ้ my god โอ้โหสามสิบโลยังไม่ทองเลยนะฮะจุดนี้ อือเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนขอกำลังใจด้วยนะครับผม น้องเลมค่ะลูก มาหน่อยเถอะค่ะนะคะฮึบ โลที่สี่สิบ ต้องมาแล้วแหละจุดเนี้ย ฮึชเออทองแล้ว มา กี่ตัวครับผม โอ้ยตัวเดียวตัวที่
ソルジャーレディ
เก้าเอ้ยแปดตัวที่แปด
ソル
สามสี่ห้าหก เจ็ด และโอ้โหพิวกิมโอ้ my god หลุด rate แต่เป็นพิวกิม ใครครับโอ้โห
幸せなら
ฮารานนะฮะ
褒めたたえなさい。
หลุด rate เป็นฮารานโอ้โหดีใจดีไหมเนี่ย
私はあなたの横にいる。
โอ้โหเป็นฮารานนะครับ โอ้โหหลุด rate พิวกิมครับก็โอเคนะฮารานก็ไม่ได้แย่ โอ้โห เอาละครับสี่สิบโลครับหลุดเป็นฮารานนะครับ ต่อไปก็ต้องเป็นหนูแล้วแหละนะไม่น่าจะหลุดแล้วแหละนะน้องเลมนะคะลูกมาเลยนะคะจุดนี้น้องเลม เอาละนะโลที่ห้าสิบครับ ฮึบมา โลที่ห้าสิบครับ มาหาชิคิก้าหนูเต้ Channel หน่อยเถอะ ฮึชเออทอง กี่ตัวครับผม โลที่ห้าสิบ ตัวเดียวครับประมาณตัวที่ห้าได้มั้ง
ご命令ください。
สาม สี่ไม่ห้าก็หกเนี่ย โอ้โหอีลิชั่นน่าจะหลุดนะ น้องเลม abnormal ใช่ป่ะ
エヌエヌアール付属高校の教師、
โอ้โห มาเซียน่าครับผมหลุด rate อีกแล้วครับ
マルチャーノです。いい授業になるよう。
โอ้ my god ห้าสิบโลครับสองทองครับแต่หลุด rate ครับ น้องมาเซียน่าครับ เอาละ ต่อไปครับโลที่หกสิบครับรอบนี้ไม่น่าหลุดแล้วมั้งครับน้องเลมหืม ใช่ไหมคะลูกหนูคงไม่เล่นตัวนานนะลูกนะ โลที่หกสิบครับทุกคน มา ลุย โลที่หกสิบ อือหือม่วงครับผม โอ้ my god โอ้โห เอาเรื่องครับ หกสิบโลไปแล้วได้ทองสองครับหลุด rate ฮะ ต่อไปครับโลที่เจ็ดสิบแล้วนะครับทุกคน น้องเลมค่ะลูกมานะลูกนะ ฮึบมา น้องเลมต้องมาละจุดนี้ โลที่เจ็ดสิบ โลที่เจ็ดสิบนะครับ โอ้โหยังม่วงอีกเหรอ โอ้ my god อะไรจะใจร้ายกับเราขนาดนี้ โลที่เจ็ดสิบแล้วนะฮะ ต่อไปโลที่แปดสิบครับทุกคน โลที่แปดสิบนะครับ น้องเลมคะ น้องเลมมาหาพี่หน่อยนะขอร้องละ ฮึบมาครับ โลที่แปดสิบครับน้องเลม ทองแล้วเป็นหนูเลยนะลูก เออนั่นแหละ กี่ตัวครับ มาสักสองหน่อยมาให้ลุ้นหน่อย ตัวเดียวครับตัวที่สี่ครับ มาใช่ไหมเทตตาโอ้โหหลุดเลทอีกแล้วเหรอ โอ้โหน้องอลิสนะฮะ วันนั้นเป็นต่ายขาวต่ายดำนี่ผมจะโอเคกว่านี้แต่อลิสก็โอเค โอ้โหหลุดเลทครับผมแปดสิบโลครับหลุดอีกแล้วครับอลิส นี่ตาซ้ายกระตุกรัวๆแต่ทำไมมันหลุดเลทวะ <laughs> รอบหน้าออกสามตัวเลยได้ไหมเป็นเลมสามตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ เอออ่าโลที่เก้าสิบแล้วนะครับทุกคนครับมาพร้อมครับ ลุยครับผมโลที่เก้าสิบ รอบนี้หนูต้องมาแล้วลูก น้องเลมคะ ผู้บัญชาการ nuetaechannel รออยู่ลูกเอ้ย ฮึชโอ้โหม่วง ไม่มีแตกทองเลย โอ้ my god ต่อไปครับโลที่หนึ่งร้อยแล้ว โอ้โหเริ่มลึกแล้วนะเนี่ย น้องเลมค่ะลูกอย่าเล่นตัวค่ะลูกมาเหอะลูกนะขอร้อง พี่จะซีแล้วค่ะลูกเอ้ย มานะคะ ฮึบมา โลที่หนึ่งร้อยครับ โอ้โหม่วงอีกแล้วเหรอ โอ้ตาย มาโลที่ร้อยสิบ ต้องเป็นหนูแล้วแหละ ทำไมมันดุจังเลยวะ <laughs> โลที่หนึ่งร้อยสิบโอ้โหยังจะม่วงอีก ไม่มีแตกทองเลย โอ้โห อ่ะเหอะ ต่อไปครับร้อยยี่สิบแล้วครับ น้องเลมหนูต้องมาแล้วลูก เอาละมีโหลดช้าๆนิดนึงอย่างนี้น่าจะใช่แล้วหรือเปล่า ร้อยยี่สิบโลแล้วนะฮะจุดนี้ ต้องมาแล้วลูก เออทอง มาเหอะลูกเอ้ยเร็ว โอ้ยสองตัวติดเลยอย่างนี้มีลุ้น
強くなりたい。
เอาละตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ
型だけど。
น้องเลมไหม abnormal โอเคใช่แล้วแหละ โอเค
モンタース編脅迫の使用人、
โอ้โหลึกมาก
レモと申します。
น้องเลมมาแล้วครับผม
よろしくお願いします。
ในที่สุด โอ้ลึกมาก ไอเราก็ใจหาย โอ้โหร้อยยี่สิบเลยนะฮะ ลึกสุดๆ ลึก ลึกแบบลึกโคตรๆนะครับ โอ้โห มา อีกตัวหนึ่งจะเป็นใครครับ น้องเลมตอบเปล่า อีลิชัน โอ้โห หลุด rate ด้วย หลุด rate เป็นเทตตาไม่ได้หรอ โอ้
運がいいね。
โซลีนครับ
私みたいに有能なニケに会えるなんて。
เฉยๆ อันนี้โซลีน เอาละฮะ ก็ ร้อยยี่สิบโม ทั้งหมดได้สี่ตัวนะครับ ก็ ตก สามสิบโลได้ตัวหนึ่งอ่ะ โอเค ก็ไม่ได้แย่นะ สำหรับ ตู้น้องเลมครับ ลึกไปนิดนึง แต่ก็โอเคนะ เอาละครับ ก็ได้น้องเลมมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ลึกมาก ร้อยยี่สิบโลครับ หลุด rate ไปสามตัว โอ้โห น้องเลมแบบไม่ใจดีกับผู้บัญชาการ nuetaechannel เลยนะฮะ โอ้โห แต่ก็โอเค ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัว limited ด้วยนะ ใครที่กำลังลังเลนะครับ ผมบอกเลยครับเชียร์ครับ ให้เปิดน้องเรมนะครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่า โอเค ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
あの魔獣、ラプチャーというそうですね。警戒を怠らない方が良さそうです。